พี่ๆเลิกงานกันหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้พ่อก็จะล็อกบ้านแล้วด้วย ปิดหน้าบ้าน แต่ยังมีเนี่ย มีเด็กคนหนึ่งไม่ยอมเข้าบ้าน ไม่รู้เป็นอะไร งอนอะไรหรือเปล่า น้อง ฟูฟู อ่า ไม่สนใจด้วยครับ อืม ทำไมไม่เข้าบ้านเนี่ยฮะ ดูสิครับ ดูเลยเนี่ย เอาแต่ใจมากๆเลยเนี่ย ไม่ยอมเข้าบ้านเนี่ย แล้วประตูต้องเปิดไว้อย่างนี้ รอคนสวยเนี่ย ประตูต้องเปิดไว้แบบนี้นะครับเนี่ย ดูครับ ดูเด็กคนนี้ไม่ยอมเข้าบ้านเนี่ย เป็นอะไร ก็ไม่สนใจ ไม่สนใจด้วย เข้ามาเร็วลูกเร็ว โอ้ ไม่สนใจด้วยนะครับเนี่ย เด็กคนนี้เนี่ย เอาไงดี ล็อกบ้านดีไหม เดี๋ยวล็อกบ้านดีไหม นี่ นี่ ล็อกบ้านดีไหม ฮะ ล็อกบ้านดีไหม เข้ามาเร็วลูกเร็ว อาโฟ นี่ฮะ พี่ๆก็เลิกงานกันหมดแล้วเนี่ย ที่ทำงานของพ่อครับเนี่ย แล้วก็จะปิดบ้าน ก็มีเนี่ย เด็กคนนี้ไม่ยอมเข้าบ้านครับเนี่ย เอาไงดี ดูเวลาพูดไม่สนใจด้วยเนี่ย เข้าบ้านไหม เป็นอะไรเนี่ย งอนอะไรหรือเปล่า สงสัยต้องปล่อยไว้นอนข้างนอกแล้วมั้งเนี่ย สงสัยต้องปล่อยให้ฟูฟู่นอนข้างนอกบ้านแล้ววันนี้ วันนี้คนสวยงอน งอนไม่รู้งอนอะไรครับเนี่ย งอนแล้วก็ไม่ยอมเข้าบ้านครับเนี่ย พี่ๆเลิกงานตั้งแต่ห้าโมงแล้ว เอาไงดีทีนี้ สงสัยปล่อยให้ฟูฟู่นอนข้างนอกดีกว่า เนี่ย ไม่สนใจพ่อด้วยครับเนี่ย ปิดบ้านให้ฟูฟู่นอนข้างนอกดีกว่า วันนี้นอนข้างนอกเลยนะ